สวัสดีค่ะ วิดีโอคลิปนี้นะคะก็จะเป็นตอนที่สองของวิธีการถักเสื้อกั๊กตัวนี้นะคะ เอ่อหลังจากที่เราถักได้ความสูงเนาะเราถักได้ความสูงเป็นที่ต้องการแล้วนะคะสำหรับต้นแบบถ้าเผื่อใครถักตามต้นแบบนะคะ ต้นแบบความสูงนี้จะอยู่ที่เดี๋ยวนะสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด สิบเก้านะคะ จะอยู่ที่สิบเก้าแถว สิบเก้าหรือยี่สิบแถวก็ได้นะคะ เมื่อเราถักได้ความยาวประมาณสิบเก้าหรือยี่สิบแถวแล้วเราก็จะมาพับ มาพับตัวชิ้นงานเลยนะพับแบบนี้เลย ให้สาบเนี่ยมันอยู่ตรงกลาง โดยที่เราเอาไอ้ตัวกระดุมเนี่ยวางทับด้านบน นะคะ กระดุมวางทับด้านบนตัวที่เป็นรังดุมอย่างนี้นะ วางทับด้านบนนะคะ แบ่งครึ่ง มันก็จะมีสามชิ้นนะ อ่าชิ้นหน้านี่มันจะมีสองชิ้นใช่ไหมคะแล้วชิ้นหลังมันก็จะมีชิ้นหนึ่ง อ่ะเราก็วางทับมาแบบนี้ หาเข็มกลัด กลัด ทำเป็นสัญลักษณ์ เห็นไหม คือความยาวของตัวเสื้อมันมันกับกล้องของครูอ่ะ มันความยาวของตัวเสื้อมันยาวกว่า มันก็เลยตกมุมมุมกล้องนะคะ แต่ก็พอเข้าใจเนาะ อ่ะ เราก็จะมาแบ่งโดยทำสัญลักษณ์นะคะ อันนี้สำหรับต้นแบบนี้ครูก็แบ่งแล้วครูก็ทำเป็นสัญลักษณ์ไว้ นะ คราวนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาถัก อ่าเราจะมาถักตรงโค้งๆที่เป็นคอตรงนี้ อ่ะเราจะมาถักโค้งๆที่เป็นคอตรงนี้ นะคะลดคอแล้วก็เราก็จะมาถักโค้งๆที่เป็นแขน โดยวิธีการลดตรงช่วงแขนตรงนี้ อ่ะหลังจากที่เราทำสัญลักษณ์ไว้แล้วครูจะมาสอนวิธีการลด คอกับลดแขนนะคะ เราจะมาเริ่มถักลดแขนตรงช่วงนี้ก่อนนะคะ ตรงด้านแขนตรงนี้ตรงเว้าแขนนี้ก่อน อ่ะ เราก็ ต่อด้ายมาที่ตรงจุดที่เราทำเครื่องหมายไว้ หลังจากนั้น นะคะ อ่ะอันนี้ครูใช้วิธีมัดเลยนะใครจะมัดก็ได้ นะคะหลังจากนั้น อีกช่องหนึ่งแทงลงไปพันขึ้นมา อ่ะ อันนี้ ห่วงนี้ อ่ะเมื่อกี้มัดห่วงนี้ ให้ดูก่อนว่ามัดห่วงนี้ ห่วงถัดมาแทงลงไปควักด้ายขึ้นมา หนึ่งครั้ง นะคะ พัน แทงลงไปควักด้ายขึ้นมา จะได้เป็นสามห่วง ดึงออกหมดเลย อ่ะดึงออกหมดเลยเก็บด้ายให้เรียบร้อยด้วยอ่ะ นะคะ หลังจากนั้นพอหนึ่งคอ หนึ่งครั้ง พอหนึ่งคอ ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม หลังจากนั้นเราก็ทำหยดน้ำมันโดย ทางด้านบนเนี่ยนะคะเราทำหยดน้ำมัน แล้วก็ พอหนึ่งคอธรรมดาไป สาม อันนี้ตามลักษณะของลายนะ แล้วก็ทำหยดน้ำ ครูเรียกมันว่าหยดน้ำแล้วกันเนาะ อ่าแล้วก็ พอหนึ่งคออีกสามครั้ง พอหนึ่งคอสามครั้งนะบนหลัก แล้วก็ทำ หยดน้ำมัน พอหนึ่งคอ สามครั้ง แล้วก็ทำหยดน้ำ อันนี้ตามลักษณะของลายนะคะ อ่าเราจะถักจนมาถึงตรงนี้นะ ช่วงที่มาถึงตรงที่เป็นสาบเสื้อตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลดตรง ช่วงสาบเสื้อนี้กัน พอเราถักมาถึงสาบเสื้อนะคะ มันก็จะอยู่ที่ตรงหยดน้ำแล้วก็พอหนึ่งคอหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ตามลักษณะของลายนะ หลังจากนั้นก็จะเป็นหยดน้ำขั้นตรงนี้ใช่ไหมคะเราจะไม่ทำหยดน้ำเราจะพันหนึ่งครั้งแทงลงมา ช่องเนี่ย ช่องถัดมาเนี่ย พันขึ้นมา ให้มันได้สามห่วงแบบนี้แล้วเราก็ดึงลอดไป เราจะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้น หลังจากนั้น เราก็จะแทงมานี่ ดึงด้ายขึ้นมาหนึ่งครั้ง ช่องถัดมา ดึงด้ายขึ้นมา ช่องถัดมา ดึงด้ายขึ้นมา จนถึงช่องสุดท้าย ดึงด้ายขึ้นมา เราจะได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ หลังจากนั้นเราก็ดึงออกทีละสอง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง แล้วครั้งที่สี่มันก็จะหมด นะคะ เห็นไหมว่ามันจะเลื่อนมาอยู่ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ก็จะ ตรงนี้ก็จะถูกลดนะคะ แล้วห่วงมันจะเลื่อนไปตรงนี้ หันหลังกลับ หันหลังกลับ เราจะขึ้นแถวต่อไป เราจะถัก X ช่องถัดมานะคะ หนึ่งครั้ง แล้วเราก็พันหนึ่งครั้งแทงมาช่องถัดมา อ่า ให้มันได้สาม แบบนี้แล้วรวบ หลังจากนั้นทำพอหนึ่งคอ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ทำหยดน้ำนะคะ อันนี้มันจะตรงนี้มันจะเป็นหยดน้ำแล้วนะ มันจะมาลงตรงนี้พอดีนะคะ โดยแทงไปข้างหลัง อ่ะ แล้วเราก็มาทำ พอหนึ่งคอตรงหลักมัน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทำหยดน้ำโดยแทงไปข้างหลังเนี่ย อ่ะ คราวนี้นะคะ เราก็ถักตามลักษณะของงานไปเลย คือทำพอหนึ่งคอสามครั้ง แล้วก็หยดแทงไปข้างหลังหนึ่งครั้งนะคะ หลังจากที่เราถักตามลักษณะของลายนะคะ ลักษณะของลายก็คือว่ามันจะเป็นพอหนึ่งคอสาม แล้วก็เป็นหยดหยดน้ำโดยการแทงข้างหลังใช่ไหมคะ อ่ะ หันกลับมาดูมันจะเป็นอย่างนี้ อ่ะ พอเราถักมาจนถึงนี้แล้วให้เราสังเกตว่ามันจะมีตรงนี้เห็นไหมมันจะมีพอหนึ่งคอตรงเนี้ย สองหลัก พอถึงสองหลักตรงนี้ให้เราพันหนึ่งครั้งแทงลงมา อ่า อันนี้ยังนะคะ มันจะได้สามห่วง แทงลงไปอีกหลักหนึ่ง พันขึ้นมา จะได้สี่ห่วงแบบนี้ แล้วค่อยๆดึงออกทีละสอง อ่ะ จะเห็นไหมว่านะคะ มันจะมาอยู่ตรงจุดนี้ หลังจากนั้นหันหลังกลับ นะคะ หันหลังกลับ เมื่อเราหันหลังกลับเราจะเห็นว่าด้ายมันจะมาอยู่ตรงนี้ มันจะไม่มาอยู่ตรงนี้นะ เราทำแบบนั้นได้มันจะมาอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมว่าตรงนี้มันจะ ค่อยๆลดลง อ่ะ ทีนี้ครูขอใช้วิธีอธิบายนะคะ อธิบายให้เข้าใจ เนาะ เพราะว่าถ้าสมมติครูถักไปแล้วเดี๋ยวคุณจะงง ครูจะอธิบายดีกว่า มันจะงงน้อยกว่านะคะ ครูถักให้ดูแล้วนะว่าวิธีการลดลดยังไง อ่ะ ทีนี้จะมาดูเทคนิคในการทำนะคะ มาดูข้างนี้ เมื่อกี้เราลงแบบนี้ไปแล้วนะคะ แล้วเราก็ ถักมา เมื่อกี้ เมื่อกี้ เอ่อ เมื่อกี้ถึงตรงนี้เนาะ นะคะ ถึงตรงไหน อ่ะ ถึงในช่วงนี้ ถึงช่วงนี้ นะคะ เราจะทำวิธีการลดห่วง นะคะ แบบ เอ่อ ถ้าสมมติว่าเป็นช่วงคอตรงนี้ เป็นช่วงสาบ ก็จะลดแบบที่ครูทำให้ดู ให้ย้อนวิดีโอนะคะ ถ้าเป็นช่วงแขนก็จะ แบบวิธีที่ทำให้ดูไปแล้ว ใช้หลักการเดียวกัน เราจะสังเกต ช่วงที่เป็นแขนนะ เราถักตามลักษณะของลาย พอมาถึง เอ่อ พอหนึ่งคอ สองหลัก ให้สังเกตว่าพอเรามาถึงพอหนึ่งคอสองหลัก ก็ให้เราถักลด แบบที่ครูทำให้ดู นะคะ แบบที่ครูทำให้ดูช่วงนี้ เราทำตามลักษณะของลาย เมื่อมาถึงพอหนึ่งคอสองหลักก็ให้ทำวิธีการลด อย่างที่ได้สอนไปแล้ว อ่า พอมาถึงตรงคอ พอมาถึงตรงคอนะคะ เมื่อเราดูแล้ว เอ่อ เหลือสองหลักเหมือนกัน ก็ให้เราลด เหมือนด้านนี้เลย นะคะ เพราะมันจะเลย มันจะเลยไอ้ช่วงที่เป็นสาบไปแล้ว มันก็จะกลายเป็นด้านนี้ ซึ่งด้านนี้กับด้านนี้มันก็จะเหมือนกันนะ ฉะนั้นวิธีการถักลดก็ให้ถักลดเหมือนกัน เราจะถักลด สัก สักประมาณเท่าไหร่ อันนี้ช่วงช่วงลายนี่มันจะเป็นสองแถวใช่ไหมคะ มันก็จะสอง สี่ หก นะคะ ถักลดหกแถว แล้ว หลังจากนั้นเราก็จะถักตรงๆขึ้นไปอีก สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ นะคะ เราก็จะถักตรงๆขึ้นไปประมาณ สิบสี่ แถว ลักษณะของงานก็จะได้แบบนี้ นะคะ เห็นไหมว่ามันจะโค้งอย่างนี้ ลองทำดูนะคะ เอ่อ ด้านซ้ายทำแบบไหน ด้านขวาก็ต้องเหมือนกัน ถ้าใครไม่เข้าใจย้อนวิดีโอนะคะ เรามาดูต่อนะคะ หลังจากที่เราถักตรงๆแบบนี้ก็จะ เอ่อ เรียบร้อยนะคะ เราก็จะด้านซ้ายด้านขวา เอ่อ ถักแบบไหนก็ให้ถักเหมือนกัน นะคะ ลักษณะของเนี่ยให้นับด้วยว่า เอ่อ หลักแต่ละหลักเนี่ยที่เราถักตรงๆไปเนี่ยทั้งหมดมันมีกี่หลัก อันนี้ไซส์ใครไซส์มันนะคะ สำหรับของครูนี้จะอยู่ที่ สิบสี่ หลัก สิบสี่ หลักนี้รวมไอ้ตัวหยดน้ำนี้ด้วยแล้วนะ นะคะ อ่ะ ของครูจะอยู่ข้างละ สิบสี่ ไอ้ที่ถักตรงๆ เนาะ ทีนี้หลังจากที่เราได้ด้านหน้าแล้วนะคะ ด้านหลังเราก็จะถักลดเหมือนกัน นะคะ ด้านหลังเราก็จะถักลด มันจะเป็นลดช่วงนี้ ช่วงใต้วงแขนนะคะ ให้เราใช้วิธีเดียวกัน วิธีการลดเหมือนกันกับเราทำด้านนี้ เห็นไหมว่าอันนี้กับอันนี้เหมือนกันนะคะ เป็นช่วงใต้วงแขน ให้เราถักลดเหมือนกัน ถ้าด้านนี้ ด้านนี้ลดอยู่ที่ เอ่อ สี่แถว สมมตินะ อันนี้ไซส์ใครไซส์มันนะคะ แต่ใช้หลักการเดียวกันนะ เอ่อ ถ้าสมมติด้านนี้ลดสี่แถว ด้านนี้ก็ต้องลดสี่แถว จึงจะทำตรงๆขึ้นมา แต่ถ้าสมมติใครเป็นไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้ลดหกแถว ด้านนี้ก็ต้องลดหกแถวนะ แล้วจึงทำตรงๆขึ้นมา อันนี้เหมือนกันเลย นะคะ ลักษณะของงานก็จะเหมือนกันเลย เมื่อเราทำแบบนี้ขึ้นไปแล้ว ให้นับจำนวนแถวตรงนี้เป็นหลัก ให้นับจำนวนแถวตรงนี้เป็นหลัก ด้านหน้าด้านหลังจะต้องเท่ากัน เมื่อเราถักตรงๆขึ้นมาแล้ว อ่านะคะ สองแถวสุดท้าย สองแถวสุดท้ายเนี่ย เราจะทำโค้งๆแบบนี้ โดยที่ นะคะ อันนี้ของครูจะอยู่ที่ อ้าวสมมุติดีกว่า เพราะว่าแต่ละคนไซส์ไม่เหมือนกันนะ สมมุติว่าของครูนี้จะตรงนี้ ตรงนี้จะอยู่ที่ สิบแปด พอเราทำข้างหลังเนี่ย มันจะแถวที่ สิบหก นะคะ ทำตรงๆยาวๆเนี่ย สิบหก แถว พอแถวที่ สิบเจ็ด ให้เราถักขึ้นมาเท่ากับไอ้ตัวนี้ จำนวนหลักที่ได้เนี่ยจะต้องเท่ากันกับตัวนี้ ให้เราถักขึ้นมานะคะ ให้เท่ากับตัวนี้ เหตุผลที่ต้องเท่ากับตัวนี้เพราะอะไร เพราะเดี๋ยวเราจะต้องมาประกบกัน ถ้าขาดเหลือเกิน มันก็จะ มันก็จะไม่ได้ละ มันจะไม่สวยนะคะ ฉะนั้นว่าจะต้องเท่ากัน อ่ะ ในกรณีของครู ของครูถักมา สิบสี่ หลัก เนาะ อันนี้ก็จะถักแถวแรกจะถัก สิบสี่ หลักนะคะ คราวนี้นะคะ ครูก็จะถักแถวที่สองละ จะมาเชื่อมกันละ อ่ะ อันนี้ สิบสี่ แล้วนะ แถวที่สอง แทนครู แทนที่ครูจะถักตรงๆแบบนี้ ครูจะไม่ถักตรงๆแบบนี้นะคะ ครูจะให้มันโค้งๆช่วงคอตรงนี้ ต้นคอตรงนี้ ช่วงต้นคอนะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ต้นคออยู่ตรงไหน อ่ะ ช่วงนี้ อันนี้ช่วงต้นคอ อันนี้ช่วงแขนนะ ครูจะให้มันโค้งๆช่วงต้นคอตรงนี้ พอแถวนี้ แถวที่สอง ครูก็จะทำแบบนี้อ่ะ อันนี้ถักปกติมาจนถึง สุดแถวแล้วนะ ครูจะขึ้นแถวใหม่หันหลังกลับ แทงลงไป ช่องนี้ ช่องนี้ไม่ต้องแทงนะ มาแทงช่องที่สองเนี่ย แทงลงไป พันขึ้นมา ให้มันได้สองแบบนี้ก่อน แล้วก็ดึง C ผ่าน ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สองครูจะทำ X ช่องที่สาม X X หรือคอทอนะ อ่ะ คราวนี้มาดูนะคะ ครูจะนับไอ้ตรงที่มันเป็นเนี้ย ที่มันเป็นหลักเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า ฉะนั้นเหลือตรงนี้อีกหนึ่งนะคะ เหลืออีกหนึ่งครูจะพันหนึ่งครั้งแทงมานี่ พันขึ้นมาอีกหนึ่ง จะเป็นสามห่วง แล้วก็ดึงลอดไป พอไอ้ตัวนี้ที่ครูนับมาถึงตัวเนี้ยที่ครูมาร์กไว้เนี่ย ครูก็ทำพอหนึ่งขอ แล้วก็ทำพอหนึ่งคอ ให้ครบทุกหลัก อ่ะ อันนี้แถวสุดท้ายนะ อ่ะ ถักให้ครบทุกหลักก่อน แล้วเดี๋ยวครูอธิบาย อ่ะ หลักสุดท้าย อ่ะ นะคะ อืม มาดูลักษณะของงาน ลักษณะของงานแถวนี้ก็จะได้แบบนี้ มันจะโค้งลงมาแบบนี้ นะคะ ซึ่งไอ้ตัวส่ง ไอ้ส่วนโค้งเนี่ย มันจะอยู่ที่ต้นคอ ด้านหลังทำแบบนี้ ด้านหน้าเหมือนกันนะคะ ด้านหน้าแถวสุดท้าย เราก็จะทำโค้งแบบนี้เหมือนกัน นะคะ ด้านหน้าแถวสุดท้ายเราก็จะทำโค้งแบบนี้เหมือนกัน แต่เวลาโค้งเนี่ยให้โค้งให้เราประกบได้นะ โค้งจะต้อง จะต้องเหมือนกันนะ ไอ้ส่วนที่ลดตรงนี้มันก็จะต้องประกบส่วนลดตรงนี้นะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปกติ หลังจากนั้นให้เราตัด ตัดจบเลยด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งนะคะ ปล่อยด้ายทิ้งไว้ เพราะเราจะมาเย็บ นะคะ เราจะใช้วิธีการเย็บนะ อย่างนี้ เราจะเชื่อมโดยวิธีการเย็บนะคะ เราจะตัดจบไปข้างหนึ่งนะคะ จะเป็นข้างไหนก็ได้ แล้วก็ครูก็จะ ทิ้งด้ายไว้ อันหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะมาสอดเข็ม เนาะ จะได้ไม่ต้องมาต่อหลายรอบนะคะ เข็มที่ใช้นี้จะเป็นสำหรับงานงานโครเชต์โดยเฉพาะนะ เพราะว่า ตรงรูเข็มเนี่ยมันจะใหญ่กว่าอื่นๆ เราจะใช้เข็มที่เป็นเข็มเย็บผ้าไม่ได้นะคะ อันนี้ก็จะมีขายสำหรับคนที่ ถักโครเชต์นะคะ อันนึงก็ไม่กี่ตังค์ประมาณ สามถึงห้า บาทประมาณนี้นะคะ เอ่อ เราก็จะเย็บสองชิ้นนี้ติดกัน เห็นไหมว่าไอ้ตรงที่มันเป็นส่วนโค้งเนี่ยมันจะอยู่ทางต้นคอตรงนี้ ตรงนี้คือแขนรอบวงแขน ก่อนที่เราจะเย็บเนี่ยเราจะเย็บด้านถูกแบบนี้ไม่ได้ เราจะต้องเอาด้านผิด ด้านผิดกับด้านผิด เราจะต้องเอาด้านผิดก็คือว่าเราจะต้องเอา ถูกกับถูกมาประกบกันเห็นไหม อันนี้ด้านในเป็นด้านถูก นะคะด้านในเป็นด้านถูก ข้างนอกเนี่ยจะเป็นด้าน ด้านผิด อ่ะหลังจากนั้นเราก็เย็บปกติเลย ไม่มีอะไรมาก อ่านะคะ เย็บปกติแหละ แต่ก่อนที่จะเย็บก็สอดเข็มไปสักในนี้ก่อน นะคะเพื่อให้ ดึงได้ให้มันกระชับเข้ามานิดนึงอ่ะ หลังจากนั้นเราก็ประกบแล้วก็เย็บไปเลย อ่ะสอดไปแบบนี้ สอดไปแต่ละช่อง เห็นไหมเนี่ยมันจะมีตรงนี้อยู่แล้ว นะคะครูจึงบอกว่าถ้าทำเท่าไหร่สิบสี่ก็ต้องสิบสี่เพราะไม่งั้นแล้ว มันจะไม่เท่ากัน เห็นไหมคะประกบอย่างเงี้ยแล้วก็เย็บไปเลย อ่าเราก็เย็บปกติมาจนสุดนี้เลย นะคะจำนวนหลักมันเท่ากันอยู่แล้ว เรามาดูนะคะเมื่อเราเย็บเสร็จชิ้นงานมันก็จะเชื่อมกัน เราก็ตัดส้นด้ายให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็กลับมาดูด้านที่ถูก ลักษณะของงานก็จะได้แบบนี้ นะคะ ตอนแรกครูไม่ใช้เข็มเย็บนะครูจะใช้วิธีเชื่อมอีกแบบหนึ่งซึ่งใช้เข็มโครเชต์ปรากฏว่ามันนูนเกินไปอะนะคะมันไม่สวยก็เลยต้องใช้วิธีการเย็บเนาะ เมื่อเราเย็บเชื่อมนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับชิ้นงานตัวนี้เราก็จะได้ตัวเสื้อละ นะคะ ต้นแบบที่ครูใช้เป็นไหมพรมแปดพายครูได้บอกไปแล้วเนาะ เออใครจะหยุดอยู่ที่ตรงนี้ก็ได้ นะคะเมื่อเราได้เป็นตัวเสื้อแล้วใครจะหยุดอยู่ที่ตรงนี้ก็ได้ เพราะลักษณะของไหมแปดพายนะคะมันจะแน่น มันจะแน่นในตัวเลยนะคะใครจะหยุดอยู่ที่ตรงนี้ก็ได้ อ่ะ นะคะวิดีโอคลิปนี้ครูต้องต้องหยุดแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันวิดีโอคลิปหน้านะคะถ้าสมมติว่าใครจะมาแต่ง หลังจากที่เสร็จเป็นตัวเสื้อแล้วจะมาแต่งอีกนิดๆหน่อยๆก็ตามครูมานะคะแต่ถ้าสมมติว่าใครหยุดแค่นี้พอแค่นี้ก่อนก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับชิ้นงานตัวนี้ นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะถ้าใครที่จะแต่งตามต้นแบบก็ตามครูมาอีกวิดีโอคลิปหน้านะคะ